ชีวิตของว่านพญาจงอางก็เหมือนกับบอนทั่วไปนี่แหละครับ ถ้ายังเป็นหัวก็จะติดยากหน่อย แต่ เมื่อติด เป็นต้นขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างจะอดทนพอสมควร ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าหน้าร้อน แล้งแล้วครับ ลมแรง แต่ก็ยัง ไม่ค่อยตายครับ ไม่ค่อยได้รดน้ำก็ยังอยู่ได้ครับ เมื่อต้นพญาจงอางมีอายุเยอะขึ้นนะครับ ต้นมันจะสูง อาจจะสูงถึงเมตรกว่าๆเลยนะครับ แสดงว่ามันแก่แล้วทีนี้มันก็จะเริ่มออกดอก นี่ไงครับ คือดอกพญาจงอางที่ยังไม่บาน จะเป็นดอกตูมๆอย่างนี้แหละครับ ขึ้นมา จากที่โคนต้น ถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ขึ้นออกมาหลายดอกเลยนะครับ นี่ไงครับ ดอกพญาจงอางที่บานแล้ว เปลือกหุ้มจะ ลอกออก และเหลือเมล็ด ให้เห็นครับ อย่างนี้ไงครับ ซึ่งเมล็ด ที่ตกลงพื้นก็จะฝังอยู่ในดินแบบนี้รอวันงอกเป็นต้นอ่อนอีกทีครับ เมื่อดอกของต้นพญาจงอางตกลงพื้นที่สภาพแวดล้อมเหมาะสม ไม่นานนักก็จะงอกออกมาอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้ครับ ซึ่งจะขึ้นในป่าโปร่งทั่วๆไปครับ สำหรับคลิปนี้คง ต้องหยุดไว้แค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ